ครับผมก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดี คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม ชวนชมเวลาออกดอกก็จะมีความสวยงามแล้วก็มีเสน่ห์นะครับผมเห็นไหม ต้นที่มาเปลี่ยนดินใหม่ก็จะออกดอกแล้วก็จะมีความสวยงาม แต่เราต้องรดน้ำด้วยนะ ไม่รดน้ำจะไม่งามเดี๋ยวมาดูชมกันแบบเล็กๆนะครับผม อันนี้บอกว่าเล็กนะ อันนี้แปดนิ้วก็จริงแต่ว่าต้นนี้จะเป็นรากขดๆนะ เป็นรากขดๆตัวนี้จะเป็น โชกุนนะ กล้องไม่ค่อยโฟกัส โชกุนนะถ้าเราดู ดูด้วยของแท้ตาเปล่าหรือว่า สดๆนะ จะสวยนะ จะมีรายละเอียดที่สวยนะโชกุน อันนี้เป็นไม้ที่หายากนะโชกุน ตัวนี้จะหัวอ้วนหน่อยนะ หัวอ้วนหัวใหญ่นะต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นสีขาวประมาณนี้นะ ขาวลักษณะแบบนี้ ต้นนี้จะเป็นชมพูก็หัวก็รากน่าจะใหญ่อยู่นะ ไม่แน่นอนเท่าไหร่ไม่แน่ใจ เป็นสีชมพู ตัวนี้จะเป็นปทุมมาปทุมมาก็ใช้ได้นะ ก็ไม่ไม่ถือว่าเล็กมากนะ ก็พอใช้ได้ปทุมมา ตัวนี้จะเป็นไม้รากเก่าๆเลยนะ ตัวนี้ดอกบานแล้วมันก็เลยย้อยๆหน่อย อันนี้ก็ไม่ใช่ไม้ขี้เหร่นะ ดอกสวยนะ ตัวนี้ ก็มีต้นเล็กด้วยนะ อันเล็กมาก เล็กจิ๋วเลยนะ เล็กที่สุด บอกว่าเล็กมากๆนะ เล็กมากเลย เป็นดอกแดงนะ ดูของแท้ถึงจะรู้สวย รู้ว่าสวยนะ ดอกแดงตัวนี้ สวยนะ แดงตัวนี้ ดอกแข็งโป๊ะเลยนะ สวยนะ อันนี้เป็นชั้นเดียวนะครับผม แดกก็ดอกก็เล็กมากๆเลย ดอกเล็ก <laughs> ไม่ใช่ดอกเล็กต้นเล็ก ต้นเล็กต้นเล็ก ก็ไม้ต้นเล็กนะ พูดตรงนะ ก็หกต้นสี่ร้อยนะครับผม ราคาไม้ต้นเล็กหกต้นนี้สี่ร้อยบาท ก็มีบอกว่าทำไมไม่ทำไม้ใหญ่ๆบ้าง ไม้ใหญ่ เอาตรงๆก็ไม่มีทุนทำหรอกไม้ใหญ่ ตอก็ไม่มีทำนะ ก็มีแต่ตอเล็กๆ อยู่บ้านก็ใช้ตอเล็กทำเพราะว่าไม่ ไม่มีทุนทำงานในในในแบบในประมาณนั้นนะ ต้องใช้ประมาณนี้ครับผม ก็ออกมาทุกวันนะครับเผื่อได้ <laughs> ก็สี่ร้อยอาจจะ แพงนะ อาจจะแพงแพงอยู่นะ ก็แปดต้นก็ อาจจะเอาไปเลี้ยง ก็ไม้แข็งแรงดีนะ เลี้ยงแล้วก็ไม้เหล่านี้จะรอด เพราะไม้จะแข็งแรง หัวจะแข็งแรง ก็นอกจากไม้ต้นนี้จะเป็นไม้ใหม่นะ เป็นไม้ใหม่ เป็นหัวใหม่ แต่ก็สมบูรณ์ดี ก็เผื่อชอบ หกต้นนี้นะครับผม ที่ที่แปดร้อยบาทนะครับผม หกต้นแปดร้อยบาทลองเอ้ยหกต้นสี่ร้อยบาทนะ หกต้นสี่ร้อยบาท ผมสับสนมากเลย สับสนมากเลยช่วงนี้ชีวิต ก็พยายามทำนะครับผม พยายามดิ้นรนนะครับผม ความจนทำให้เราต้องดิ้นนะครับผม ก็ บางครั้งก็เครียดนะ <laughs> เครียดพูดตรงๆก็เครียด ก็ ก็เจอคำถามต่างๆมาก็เครียดเหมือนกัน ก็เครียด ไม่ใช่ว่าทำไม่ใช่คำถามถามของคุณป้าคุณน้าคุณพี่นะ คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณพ่อ มีแต่คำถามไม่ดีไม่สีแม้แต่สิ่งดีมอบให้ มีแต่กำลังใจนะครับผม แต่ว่าบางครั้งก็จะเครียดเรื่องอื่นบ้างนะครับ ก็เครียดบ้าง ก็ธรรมดานะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้วก็ต้องดูแลพ่อแม่ไปด้วยก็จะอาจจะเครียดหน่อย ก็พรุ่งนี้ก็มาทำงานครับผมก็ทำงานเหมือนเดิมก็อาจจะเครียดใน ในเรื่องการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายประมาณนั้น อาจจะเครียดอาจจะไม่พอไม่ไม่ทันหมุนไม่ทันประมาณนั้นนะ ก็อย่างอื่นไม่มีปัญหาหรอกมีปัญหาเรื่องไหนถามมาได้หมดนะเกี่ยวกับเรื่องที่เชื่อมการเสียบเชื่อมหาแค่ไหนยังเสียบไม่ติด ต้องเสียบติดนะครับผมไม่ติดไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันไปนานแล้วก็เรื่องไหนก็ตามถามมาก็จะตอบในทุกคำถามทุกเรื่องขอบคุณที่ถามเข้ามาขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอบคุณทุกข้อความทางไลน์ขอบคุณทุกท่านมากครับผมขอบคุณเจ้าเรียกก็หิวข้าวเดี๋ยวก่อน มองหน้าหน่อยเดี๋ยวหาข้าวให้กิน โอเคนะครับผมก็ชุดนี้หกต้นสี่ร้อยบาทอาจจะฟังว่าแพงอยู่นะก็ขอโทษด้วยขอบคุณนะครับผมก็มีคุณท่านหนึ่งนะขอดู อันนี้ตัวนี้จะเป็นสองสีนะอันนี้ บานนานโนดผลด้วยช้ำๆไปหน่อยอันนี้ม่วงก็ที่ถ่ายเมื่อคืนนะว่าไม่ค่อยสวยนะแต่ถ้าเราไปเลี้ยงดีบำรุงดีก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นไม้สวยก็ได้ ตัวนี้ก็อืมดอกประมาณนี้นะ ก็คู่นี้สองร้อยห้าสิบนะคู่นี้สองร้อยห้าสิบจะโอเคปันประมาณนี้แหละโอเคครับผม อันนี้ไปถ่ายให้ดูก่อนนะผมไม่ได้ขายตัวนี้ก็ไม่มีไม้สวยถ่ายนะ ก็มีต้นไหนพอถ่ายก็เอามาถ่ายก่อนก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับผมขอบคุณสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ